เดี๋ยวสิไปถ่ายรูป ขึ้นไปนั่ง หล่อเท่มากเลยค่ะ ปลาหน่อไม้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้าง ภาพสวย หล่อเท่มากเลยค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายรูป ขึ้นไปนั่ง หล่อเท่มากเลยค่ะ โอ้ อุ้ย <laughs> อุ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ปลาหน่อไม้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้าง ภาพสวย หล่อเท่มากเลยค่ะ สูง ไปขึ้นไปนั่ง ปลาหน่อไม้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้าง ภาพสวย เลาะห้างพี่น้องเอ้ย เย็นชื่นใจ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แค่แน่ดีกว่าอัน ไปเลาะป่าหน่อไม้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้าง ภาพสวย โอ้ อุ้ย <laughs> อุ้ย ในรถ สูง ไปขึ้นไปนั่ง เดินเที่ยวห้าง เลาะห้าง มื้อนี้บ่ได้เลาะป่าหน่อไม้พี่น้อง เลาะห้าง เดี๋ยวสิไปถ่ายรูป ขึ้นไปนั่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ห้างเมืองโคราชนะคะทุกคน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ข้างล่าง ห้างเมืองโคราชนะคะทุกคน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ข้างล่างสวยเด้อค่ะเด้อ ในรถ ชมภาพสวยๆนะคะเนาะ สวยงาม เลาะห้างพี่น้องเอ้ย เย็นชื่นใจ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไคแน่ดีกว่าอันไปเลาะ ป่าหน่อไม้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เลาะห้าง ห้าง ภาพสวยๆ ชมภาพสวยๆในห้างนะคะทุกคน ห้างเมืองโคราชนะคะทุกคน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ข้างล่าง เดี๋ยวสิไปถ่ายรูป ขึ้นไปนั่ง ชมภาพสวยๆนะคะเนาะ สวยงาม เลาะห้างพี่น้องเอ้ยเย็นชื่นใจ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แค่แน่ดีกว่าอัน ไปเลาะ ห้างเมืองโคราชนะคะทุกคน ภาพบรรยากาศพี่น้อง ข้างล่าง สวยดีมีที่นั่งโอ้ย ไปเถอะแม่ขึ้นไปนั่ง ไม่ใช่นั่ง ในรถอ่ะ สวยดีมีที่นั่งโอ้ย โอ้ อุ้ย <laughs> อุ้ย หล่อเท่มากเลยค่ะ สวยดีมีที่นั่งโอ้ย สวยดีมีที่นั่งโอ้ย ไปเถอะแม่ขึ้นไปนั่ง ไม่ใช่นั่ง ในรถอ่ะ สวยดีมีที่นั่งโอ้ย ไปเถอะแม่ ขึ้นไปนั่ง ไม่ใช่ นั่งในรถอ่ะ ชมภาพสวยๆ ในห้างนะคะทุกคน